นาก็ไม่ได้ดีหักแล้วก็ไม่เหลือปุ๋ยมั่งยามั่งก็ได้กินอยู่เฉพาะข้าวสารนี่แหละน้ำสำคัญกว่าอะไรทั้งหมดถ้าของเขื่อนทับเหล่าเขาไม่เปิดก็ไม่มีน้ำ ผมชื่อศักดิ์ชัยนามสกุลภูลศรี อยู่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีทำโคกหนองนาสามไร่โครงการพัฒนาชุมชน เข้ามาอบรมให้ความรู้โดยน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ก็ไปอบรมมาก็ก็ทำได้หลายอย่างโคกเอาจกดินขึ้นไปให้ถมไม่สูงที่อยู่สูงเพราะกลัวน้ำท่วมไว้ปลูกบ้านก็ได้ปลูกผักก็ได้หนองแล้วก็จกไว้มีประโยชน์ไว้กักเก็บน้ำไว้รดต้นไม้แล้วก็ปล่อยปลามันต้องจกเป็นชั้นแล้วเป็นตะพักเป็นเบิร์มเป็นชั้นชั้นงั้นให้ปลามันอาศัยจกแบบเรียนธรรมชาติเลยนาไว้ทำข้าวปลอดสารไว้กินเอาน้ำดึงน้ำในหนองขึ้นมาทำ
ส่วนของในแปลงเรานะคะ ก็คือร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ กระทรวงมหาดไทยเนาะ เป็นการลงแปลงค่ะสองวันนะคะ ใช้ระยะเวลาสองวันค่ะ วันแรกก็มาเรียนรู้ในแปลงของเราก่อนนะคะ ก็จะมีฐานคนเอาถ่านนะคะ ฐานของปุ๋ยหมักนะคะ เราก็จะสอนเขาทำปุ๋ยนะคะฐานของคนรักน้ำนะคะ เราก็จะสอนเขาทำแซนด์วิชปลาค่ะ ฐานของคนรักป่านะคะ เราก็จะสอนเรื่องการปลูกป่าห้าระดับนะคะ มันเป็นโครงการที่ดีอะค่ะ คือมันเป็นทางรอดของของเกษตรกรเราเลยอะค่ะ ยิ่งเดี๋ยวนี้เนาะในยุคโควิดแบบนี้นะคะ ทุกอย่างมันมันไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะ มันคือทางรอดอะค่ะ ก็คือสามารถอยู่ได้เลยค่ะ
พบปัญหาน้ำเนี่ยน้ำมันไม่ค่อยพอแล้วจกโคกหนองนาปุ๊บตอนนี้น้ำแล้วก็เหลือใช้บางทีต้องเปิดทิ้งชีวิตก็ตอนทำโคกหนองนาชีวิตดีขึ้นมาเยอะเลยพอได้โครงการโคกหนองนาของปลอดสารเราไม่ต้องกลัวว่ามีสาร มา อยู่ในร่างกายเราอะไรแบบนี้เมื่อก่อนต้องทำแข่งกันในทุน เรา ต้องไปซื้อเขามั่งนี่เราไม่ต้องไปเอาของเขาทุกวันนี้อยากชวนคนอื่นทำเพราะว่ามัน ของกินของอะไรนี่มันสบายใจหน่อย
มีความภูมิใจมากๆค่ะ ที่ได้ รักษาสืบสานแล้วก็ต่อยอดนะคะ ตามแนวทางที่พระมหากษัตริย์ของเราท่านได้ทรงสอนไว้นะคะ แล้วก็อีกอย่างเป็นโครงการที่ดีค่ะ ของกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ กระทรวงมหาดไทยนะคะ ที่ให้กับชาวบ้านที่ได้ประโยชน์จริงๆค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งค่ะ ที่ ทำให้เห็นความมั่นคงมั่งคั่งแล้วยั่งยืนจริงๆค่ะ